กระตุกปะ
แม้เวลาผ่านไปนานยังคงอยากจะตามไปคว้าและใครก็ตามที่เธอแฟนคนที่ต้องการแต่ยังไม่เจอไอ้คิดถึงกันมากมายไอ้ก็บอกเธออันตรายคนปีศาจกูเป็นหน้าหมาลายขอความที่ไฟแต่กูอ่านไปเธอไม่เคยจะสนอะไรจากกันนี้ก็ไม่พ้นเลยไอ้ทั้งรูปภาพที่ไม่คนเธอไอ้มันไม่มีทางที่จะลบเธอไอ้รอเวลาตั้งเนิ่นนานใจฉันยังไม่เลิกงานความคิดถึงมันเพิ่มมาไม่อยากให้รู้สึกเสียดาย
หนูเห็นกระตุกอะ มีพี่สายแล้วแรงใจเออ กระตุกไหม ภาพหนูกระตุกปะ พี่ยายซุ่มซ่ามสวัสดีค่ะ ไม่กระตุกหรอ ลื่นใช่ไหมแต่หน้าจอหนูไม่กระตุกแบบเหมือนแบบ delay นิดหน่อยอะพี่ลอฟลี่สวัสดีค่ะ ถ้าจะเครื่องหนูร้อนแหละ พี่กอฟฟี่สวัสดีครับ มีแค่ที่จะลบได้ ไม่เคยลืมว่ารักที่เคยได้รับมันดีแค่ไหน แล้วพี่ชายมีแฟนยังไม่มีครับ มีก็ไปโดนเขาหักอกหมด สวัสดีนะคะทุกคนเล่นใครใครอยากเล่นโปรเขียนชื่อได้นะเก้าเก้านะคะเก้าเก้าเขียนชื่อนะ มันเห็นตุ่มแดงๆมันเห็นเหมือนเหมือนอะไรเหมือนรอยดูดปะพี่ใหญ่หรือมันเห็นว่าเป็นสิวเห็นปะ มันดูเหมือนอะไรปะ จีบได้บ้างอ่ะอ่ะแล้วก็ลองลองดูค่ะ สวัสดีนะคะ user ทุกคน เหมือนสิวมันดูออกใช่ไหมเออยังดูออกอยู่นะเพราะถ้ารอยดูดมันต้องใหญ่กว่านี้พี่โทนี่สวัสดีค่ะ แต่เมื่อวานมันใหญ่นะ เมื่อวานพี่ใหญ่เห็นปะ มันใหญ่กว่านี้เพราะว่าหนูบีบแต่วันนี้มันเหมือนมันจางลงอ่ะเมื่อวานหนูไม่ได้บีบไงเมื่อวานหนูบีบวันนี้ไม่ได้บีบ เหมือนเหรอเหมือนสิวดูไม่ออกหรอเนี่ยมันกระติดเดียว
แต่ที่เหล่าบล็อกเกอร์ตัวแม่พิสูจน์แล้วแต่ไม่เข้า
มันเป็นตุ่มนิดเดียว
นะจ๊ะให้ดูนะ
น่าจะพอช่วงหนูเล่น oil เยอะๆอะ
หน้าเนี่ยโอ้โหยังขาวใส
เล่น oil ไงแล้วมันน่าจะอุดตันแบบบางทีล้างไม่สะอาด ล้างไม่สะอาดมันก็จะอุดตันนะคะ นี่สิวนะทุกคน พี่โพธามสวัสดีค่ะ แต่มันไม่มีหัวบีบไม่ออก โปรจิ้มกันนะสิบถั่วหนึ่งจิ้ม
เดินและเดินและเดิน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 
ยิ้มหน่อยน่ารักดี
ซ้ายขวาโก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 แล้วบังขึ้นบังเชิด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 หยุดเธอสวย
ไม่ไหวละ สุดปัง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 ปีสุดปังปัง
สุดปัง
ช่วงก่อนลาดเป็นน้ำเลย เออนั่นแหละ ช่วงก่อนลาด สวยดูที่หัวดูที่ตาดูที่หน้าสวย
If you look at me now ก็จะต้องไม่ด้วยงามงามงามไปงามงามงามไปล่ำไปเหลืองามหักคอตะสาวน้องกินข้าว
เนี่ยหนูไลฟ์แบบนี้หนูได้ยอดไง
งามที่นี่งาม
น่ารักขอบคุณค่ะพี่บอยคิว
กระจกบอกใครแน่ไปงามสุดในแดนนี้ต้องหน้าของใครกับใครแน่อยู่แน่
ไฮ
วาตานาเบะไอโกะเดซุยลำพุงไลตุยอาริกาโตแต่จริงๆก็ไม่จบตาแต่ดูดูหน้าดูพายตอนที่คนที่จะมาจ้า
เฮอกี้สวัสดีค่ะปัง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 ปีสุดปังปัง ไฮ เดลิง อยู่แถวกรุงเทพนี่แหละอยู่กรงกรทม อยู่สาวรี พี่มูนสวัสดีค่ะ You look so sweet เจาะจงไม่ได้ค่ะ กลัวโดนยูดกระทืบ พี่กอฟขอบคุณค่ะ ฮัลโหลเฮ้ยอย่างนี้บินไหมเนี่ย พี่กอฟให้หนูเขียนชื่อใช่ไหมเขียนชื่อไหม หนูจะบินปะวะ กลัวโดนอุ้มเลยยูยูไม่ได้กลัวยูชอบกลัวยูเกลียดนั่นแหละ <laughs> คนชอบเป็นร้อยคนเกลียดเป็นล้าน เขียนชื่อนะพี่กอฟพี่โจ๊กเกอร์สวัสดีค่ะเดี๋ยวหนูหา